แล้วก็ผู้สื่อข่าวถามนะคะ ท่านนายกถึงแอปพลิเคชันดังตอนนี้ที่กำลังได้รับความนิยมก็คือ คลับเฮ้าส์ แล้วเมื่อคืนนี้ค่ะ ก็มีอดีตนายกทักษิณชินวัตรเข้าไปเล่นใน คลับเฮ้าส์ ด้วย ท่านนายกเนี่ยได้บอกผู้สื่อข่าวนะคะ บอกว่าไม่มีเวลาเล่น อืม
นี่นะฮะ
ค่ะ
คือคุณทักษิณมาในนามของโทนี่
ค่ะ
ไม่ใช่โทนี่สตาร์กนะครับ เดี๋ยวจะคิดเป็นไอรอนแมนนี่นะฮะคือท่านก็เข้ามาแล้วก็พูดคุยตอบคำถามหลายๆข้อผมเองก็เป็นหนึ่งที่ผู้ฟัง
อ๋อ เมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้เข้าไปฟังนานครับก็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 คุณทักษิณเข้ามาอยู่นานก็ตอบคำถามหลายๆข้อนะฮะมีคนเข้าไปถามในหลายๆหัวข้อเลยมีทั้งเรื่องของเอ่อปัจจุบันนี้สถานการณ์นะครับของเอ่อนักเรียนนะฮะหรือว่าการตอบคำถามเรื่องของเกระแส
ค่ะ ค่ะ
เกระแสนะฮะ
อ่า
หลายๆข้อหลายๆข้อนะครับที่ที่ได้มีการถามท่านนะครับมีคุณถาปณีก็เข้าไปด้วยเหมือนกันนะครับมีบางคำถามพอถามไปท่านเงียบไป
ค่ะ อ่าค่ะ
อ่าคุณทักษิณเงียบไปพอเงียบไปเสร็จปุ๊บเอ่อเหล่า moderator ทั้งหลายก็ท่านนายกครับท่านนายกท่านนายกครับได้ยินไหมครับคุณทักษิณบอกได้ยิน
<laughs> แต่ท่านไม่ได้ตอบคำถาม
คือยอมรับว่าท่านนายกได้ยินครับ
<laughs> ค่ะ
นะฮะ
อืม
เนี่ยนะครับทุกคนยังเรียกว่าท่านนายกอยู่
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ถามบอกว่ารู้สึกอย่างไรนะครับที่มีคนไปแอบอ้าง
อืม
ว่าเรื่องของบัตรสามสิบบาท
ค่ะ
ว่าเป็นโครงการของท่านนายกปัจจุบัน
อื
อืม
ม
เนี่ยแหละฮะแต่เรื่องนี้ท่านก็ไม่ได้ตอบมีบุคคลอื่นตอบแทน
ค่ะ
นะครับว่าก็จริงๆแล้วในรัฐบาลทุกๆรัฐบาลก็ทุกคนก็อยากจะมี
อืม
มีเขาเรียกอะไรมีผลงาน
ค่ะ
เนี่ยนะครับก็เข้ามาคนไปฟังเนี่ยเป็นแสนนะฮะคือธรรมดาต่อต่อต่อหนึ่งห้องเนี่ยเขาจะมีแค่ประมาณสัก
ค่ะ
แปดพัน คน
ค่ะ
ที่เต็มนะครับก็มีการถ่ายทอดมาอีกห้องต่อห้องต่อห้องต่อห้องไปอย่างนี้
อืม
ผมว่าน่าจะเกือบเกือบแสนนะผมว่านะ
ค่ะ
เยอะนะเมื่อคืนเท่าที่ฟังดูนะครับอ่ะนะฮะ
อืม แต่ท่านนายกตู่ไม่เล่นนะคะ ท่านบอกไม่มีเวลา
ยังไม่มีเวลา
ค่ะ
นะฮะตอนนี้หลายๆคนก็รอนายกตู่อยู่
ค่ะ
จะเข้าเมื่อไหร่คลับเฮาส์